สวัสดีครับ คลิปต่อไปนี้นะฮะเป็นการต่อ Input ให้กับ microbit นะครับ อุปกรณ์ Input ที่ใช้งานได้ง่ายที่สุดนะครับ น่าจะเป็นสวิตช์ตัว microbit เองนะครับ มีสวิตช์ A กับสวิตช์ B อยู่บนบอร์ด microbit อยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมตรวจจับได้ว่าถ้ากดสวิตช์ A กับสวิตช์ B แล้วให้ไปทำอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสวิตช์บน microbit ก็มี ขณะเดียวกันเราควรจะต้องรู้จักวิธีการเรียนรู้การต่อสวิตช์ภายนอกด้วยนะฮะบอร์ดทั่วๆไปเอาไปต่อกับตัวขยายของ microbit เนี่ยก็เป็นสวิตช์ได้นะฮะแต่ถ้าเรามีพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์นิดนึง พื้นฐานไฟฟ้านิดนึงนะครับ เราสามารถต่อวงจรสวิตช์เองได้นะฮะแล้วสามารถที่เราทำออกมาเป็นอุปกรณ์ Input ที่ มีระยะห่างออกมาจากบอร์ดสมองกลเอง หรือบอร์ด microbit เองก็ทำได้ นะโดยทั่วไปแล้วนะฮะสวิตช์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สร้างสัญญาณดิจิตอลนะครับเราอาจที่จะกำหนดได้ครับว่าถ้ากดให้เป็น logic 1หรือกดเป็น logic 0เพราะฉะนั้นเนี่ยทำได้หลายแบบครับขึ้นกับลักษณะของการต่อวงจรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราออกแบบวงจรสวิตช์นะครับให้กดปุ่มปั๊บเป็น logic 1พอปล่อยแล้วเป็น logic 0นะครับเราก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมอ่านค่าการกดสวิตช์นี้ไปทำงานอย่างอื่นได้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสวิตช์ก็มีหลายชนิดครับ เป็นแบบกดติดปล่อยดับหรือสวิตช์กดแล้วมันค้างไว้ต้องกดอีกครั้งหนึ่งถึงจะปล่อยก็มีหลายแบบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลักการพื้นฐานเลยคือว่าสวิตช์ทำหน้าที่ในการตัดต่อวงจรนะฮะแล้วถ้านำสวิตช์มาใช้กับอุปกรณ์ดิจิตอลนะครับสวิตช์เนี่ยนะฮะจะเป็นตัวสร้างสัญญาณ logic 1กับ logic 0ให้กับวงจรดิจิตอลหรือให้กับระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรา ไม่ยากนะครับลองศึกษาดูครับ
อุปกรณ์ Input ที่ใช้ในการติดต่อกับมนุษย์นะฮะหรือว่าผู้ใช้เนี่ยต้องการสั่งงานกับไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ง่ายที่สุดนะครับน่าจะเป็นการต่อสวิตช์นะฮะถ้าเรากดสวิตช์แล้วให้เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง นะสมมติว่าเรามีบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่นะฮะต้องการต่ออุปกรณ์ Input นะครับเช่นอุปกรณ์ Input นั้นเป็นสวิตช์นะฮะเราสามารถเลือกได้นะครับว่า สวิตช์ตัวนี้นะครับจะต่อเข้าทางพอร์ต Input บิตใด นะครับและถ้าเรากดสวิตช์นะครับให้ระบบไปทำงานตามเหตุการณ์ที่กำหนดนะฮะเราอาจจะเขียนโปรแกรมแบบนี้ได้ครับ เริ่มต้นนะครับให้โปรแกรมนะครับวนลูปตรวจสอบการกดสวิตช์ นะฮะจะเขียนโปรแกรมด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะฮะแต่ขอให้เริ่มต้นนะครับเมื่อมีการวนลูปการกดสวิตช์ พอมีการวนลูปการกดสวิตช์ปั๊บถ้าไม่มีการกดเลยนะฮะวนลูปตรวจสอบนะฮะถ้าไม่มีการกดเลยนะครับก็วนลูปตรวจสอบอยู่แบบนั้น แต่ถ้ามีการกดสวิตช์นะครับ ให้ทำเหตุการณ์ที่กำหนดนะฮะตัวอย่างเช่นนะครับ กดสวิตช์มีเสียงเพลง กดสวิตช์เกิดไฟวิ่ง เราสามารถเขียนโปรแกรมแบบนี้ได้ จริงๆ แล้วบน micro:bit นะครับมีสวิตช์ Input อยู่ 2 ตัวแล้วนะฮะ คือตัวนี้คือสวิตช์ A กับสวิตช์ B นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการต่อสวิตช์ออกมาภายนอกนะฮะ เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ การเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ เป็นการวนลูปคอยตรวจเช็คการกดสวิตช์อยู่ตลอดเวลา แต่ในระบบไมโครคอนโทรลเลอร์จริง ๆ แล้วนะครับ มันมีการอ่านค่าข้อมูลจากสวิตช์อีกหลายแบบนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมลักษณะนี้นะฮะ แม้ว่าเป็นโปรแกรมที่การทำงานง่ายก็จริงนะฮะ แต่ CPU เสียเวลาในการวนลูปตลอดเวลาเลยนะ CPU จะไม่สามารถที่จะเอาเวลานะครับไปทำงานอย่างอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ แต่การต่อสวิตช์กับไมโครคอนโทรลเลอร์มันมีอีกวิธีหนึ่งนะฮะ เรียกว่าการต่อแบบ interrupt นะฮะ หมายความว่าไมโครคอนโทรลเลอร์ทำงานอะไรก็ได้ครับ ให้ทำงานแบบนั้นไป แต่เมื่อมีการกดสวิตช์เกิดขึ้นนะครับ ให้ไปทำงานตามเหตุการณ์ที่กำหนดนะครับ ก็มีวิธีการเช็ค Input อยู่ 2 วิธี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ จะยกตัวอย่างการต่อสวิตช์ง่ายๆก่อน แล้วก็การเขียนโปรแกรมง่ายๆกับ micro:bit นะฮะ แต่ว่า micro:bit จะทำงานด้วยวิธีการใดนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ คราวนี้เรามาดูวิธีการต่อกันเลยนะครับ ลองดูตัวอย่างการต่อสวิตช์เข้ากับ micro:bit นะฮะ จริงๆแล้วบน micro:bit นี้มีสวิตช์อยู่ 2 ตัวแล้วนะฮะ เป็นอุปกรณ์ Input นะครับ สวิตช์ A กับสวิตช์ B นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการต่อสวิตช์ขึ้นมาพิเศษตัวหนึ่งนะครับสำหรับใช้ในการเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ภายนอกนะครับ อาจจะต่อไปไว้บน Object หรือเป็นปุ่มหรือสักปุ่มหนึ่งนะฮะ ก็ทำได้เช่นกันนะฮะ คราวนี้โดยทั่วไปแล้วนะครับ ขา Input ของ micro:bit เนี่ยหรือพอร์ตต่างๆของ micro:bit นะครับ หรือ Microcontroller ทั่วๆไปนะครับ ไม่เป็น Logic 1 ก็เป็น Logic 0 ในภาวะเริ่มต้นนะฮะ ซึ่งเราสามารถโปรแกรมได้นะฮะ คราวนี้ถ้าเราจะต่อสวิตช์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากครับนะสวิตช์ขนาดเล็กๆนะฮะ หรืออาจจะเป็นไมโครสวิตช์หรือเป็นสวิตช์อะไรก็แล้วแต่นะฮะ <coughs> ไม่ว่าจะมีกี่ขานะครับ ขอให้เราดูว่าสวิตช์คืออุปกรณ์ใช้ในการตัดต่อวงจรนะครับ คราวนี้ผมจะลองเอาสวิตช์นะครับ ไปเชื่อมต่อกับพอร์ต1ครับ เชื่อมต่อกับขา1นะฮะ จากนั้นเนี่ยอีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็เชื่อมต่อกับกาวนะครับนี่ต่อกับกาวนะฮะ คราวนี้เปลี่ยนสีเพื่อให้ดูได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เป็นมาตรฐานสากลนะครับงั้นถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ เราสามารถที่จะโปรแกรมได้ว่าถ้าไม่มีการกดสวิตช์นะฮะ พอร์ต1นะฮะ ขา1เนี่ยเป็น logic 1 แต่ถ้ามีการกดสวิตช์นะครับ ขา 1 นี้นะครับ ต่อลงกับกาวเป็น logic 0นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเขียนโปรแกรมตรวจจับได้ครับ ว่ามีการกดสวิตช์ตรงนี้จริงหรือเปล่า ถ้ากดสวิตช์จริงก็ให้ทำเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลองเขียนโค้ดดูนะครับ ถ้าบอกว่าในภาวะปกติ <coughs> ไมโครคอนโทรลเลอร์หรือ micro:bit นี้นะฮะแสดงรูปหัวใจดวงเล็กหัวใจดวงใหญ่ นะฮะหรือว่าเป็นรูปคนยิ้มก็ได้ครับ นะคนยิ้มนะฮะกับคนหน้าบึ้ง ลองดูนะครับมันภาวะปกตินะฮะก็แสดงคนยิ้มกับคนหน้าบึ้ง นะครับเมื่อมีการกดสวิตช์ตรงนี้ต่อกับ logic ขา1นะฮะ เมื่อมีการกดสวิตช์มาตรงนี้เลยนะครับ on นะครับถ้ามีการกดสวิตช์ขาที่1นะครับกดสวิตช์ขาที่1ผมไม่ทำเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะฮะผมก็ขอเอา output ตรงนี้แล้วกันนะครับถ้ามีการกดปั๊บทำเหตุการณ์อะไรบางอย่างไม่ใช่เรื่องยากนะฮะผมก็เอาบอกว่าถ้ามีการกดขา1นะฮะให้แสดงเลข1สมมตินะฮะ show number 1นะครับ1นะมันถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะฮะถ้าเราจำลองการทำงานของโปรแกรมขึ้นมา ตอนแรกนะครับ micro:bit ก็คนยิ้มคนหน้าบึ้งคนยิ้มคนหน้าบึ้งพอกดปั๊บครับ นะฮะ แสดงเลข1ขึ้นมา แล้วกลายเป็นคนยิ้มคนหน้าบึ้งต่อกดปั๊บแสดงเลข1ออกมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการให้กดสวิตช์และทำเหตุการณ์อะไรบางอย่างครับเราก็เขียนโปรแกรมไปไว้ในนี้แหละครับไปไว้ใน บล็อกคำสั่งเมื่อกดปุ่มที่1ต่อกับ P1 นะฮะหรือบางท่านอาจจะสร้างฟังก์ชันหรือโปรแกรมย่อยไว้ก็ได้ครับถ้ากดปุ่มนี้เมื่อไหร่นะฮะก็ให้ไปเรียกอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นการต่อสวิตช์ไม่ใช่เรื่องยากครับลองดูนะครับ เราดูตัวอย่างการต่อสวิตช์อีกวิธีหนึ่งนะครับคราวนี้ผมจะลองเอา protoboard มาใช้นะครับเพราะว่าบางท่านนะฮะต้องการให้สวิตช์เนี่ยมีความชัวร์นะครับมีการต่อ R pull up เอาไว้นะฮะว่าถ้าไม่มีการกดสวิตช์นะครับให้เป็น logic 1จริงๆนะฮะเราสามารถเอาตัวต้านทานมาต่อ pull up ได้ ลองดูนะฮะผมจะเลือกตัวต้านทานนะครับขนาดประมาณ 10K นะฮะ ถ้าจะได้กินกระแสน้อยๆนะฮะประมาณ10กิโลโอห์มนะฮะเอาตัวต้านทานตัวนี้นะครับมาต่อ pull up เอาไว้ครับ ต่อ pull up ต่อแบบนี้เลยนะฮะต่อกับไฟ เลี้ยงนะครับนะต่อกับ pull up ไว้นะฮะจากนั้นนะครับผมจะใช้สวิตช์ที่เป็นคล้ายๆกับ dip switch นะฮะ คล้ายๆกับ dip switch ตัวนี้นะฮะเอา dip switch ตัวนี้มาต่อ นะฮะผมก็ลองต่อง่ายๆแบบนี้นะฮะเอา จุดนี้นะครับต่อเรียบร้อยนะฮะจุดนี้ต่อเรียบตรงนี้เรียบร้อย นะฮะหรืออาจจะเอา dip switch มาต่ออย่างนี้นะฮะเอาตรงนี้ต่อตรงนี้นะฮะ นะครับ ด้านนี้นะครับต่อกับขานี้ไว้นะฮะเพื่อให้ดูง่ายนะครับคราวนี้สวิตช์ตัวนี้นะครับสามารถที่จะกด on off ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีการกดสวิตช์นะครับจะให้เป็น logic 1 แล้วจะต่อกับพอร์ต1นะฮะต่อกับขา1เอาไว้นะฮะผมต่อแบบนี้ได้เลยนะฮะ เอาสวิตช์นี้ต่อกับขา1นะฮะแล้วผ่าน R pull up ตรงนี้เอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่มีการกดสวิตช์ นะครับกระแสไฟฟ้า3โวลต์มาตรงนี้ครับแล้วก็ผ่านเข้า logic 1ไป นะฮะผ่านเข้าขา1ไปนะฮะแต่ถ้ามีการกดสวิตช์ตัวนี้จะ on จะเอามาต่ออยู่ด้านล่างนะฮะจุดนี้นะครับผมก็จะต่อลงกาว นะฮะผมขออ้อมมาตรงนี้นะฮะเพื่อให้ดูง่ายนะฮะ ต่อลงกาว นะครับปรับสีให้เหมาะสมนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต่อแบบนี้นะฮะถ้าไม่กดสวิตช์ กระแสไฟฟ้า3โวลต์วิ่งมาตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ขา1แต่ถ้ามีการกดสวิตช์ก็จะเป็น logic 0เพราะว่าจุดนี้ต่อลงกาวนะฮะคราวนี้ลองเขียนโปรแกรมนะครับผมจะเขียนโปรแกรมอีกลักษณะหนึ่งนะครับเป็นลักษณะของการตรวจเช็คตลอดเวลาเลยนะตรวจเช็คการกดสวิตช์ตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นใน loop forever ตรงนี้นะฮะผมบอกว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดๆนะครับก็แสดงหน้าคนยิ้มคนหน้าบึ้งอยู่แบบนี้แหละครับ นะเป็นคนยิ้มคนหน้าบึ้งสลับกันไป นะฮะคราวนี้ถ้ามีการกดสวิตช์ นะฮะก็จะเป็น logic 0ผมก็สามารถใช้คำสั่งตรวจสอบเงื่อนไขมาใช้งานได้เลยนะครับ นะตัวนี้นะฮะ นี่ครับถ้ามีการกดสวิตช์นะครับถ้ากดสวิตช์ปั๊บจะเป็น logic 0นะฮะผมก็เอาตัวดำเนินการมาวาง นะฮะตัวดำเนินการโอเปอเรเตอร์มาวางนะครับเนี่ยใส่ตรงนี้ไป นะฮะมาให้ดูง่ายขึ้นขยับมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการกดสวิตช์นะครับผมก็จะอ่านค่า Input เข้ามานะฮะคราวนี้การกดสวิตช์เนี่ยก็เป็นแบบ on off ธรรมดานะฮะผมก็เป็นการอ่านค่าดิจิตอล นะครับกลายเป็นอะไรครับ read digital นะครับอ่านค่าดิจิตอลมานะครับอ่านค่าดิจิตอลจากขา1ครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าอ่านค่าเข้ามามีค่าเท่ากับ0จริง คำว่ามีค่าเท่ากับ0คือมีการกดสวิตช์นะครับผมให้แสดงเลข1นะฮะเอาคำสั่งนี้ไปวางนะครับแล้วก็ show number นะฮะ show number เลข1นะครับ นะคราวนี้ลองจำลองการทำงานของโปรแกรมดูนะฮะ ถ้าไม่มีการกดสวิตช์เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าคนยิ้มคนหน้าบึ้งคนยิ้มคนหน้าบึ้งตลอด นะแต่พอผมกดสวิตช์ปั๊บ นะก็จะกลายเป็น logic 1ฉะนั้นโปรแกรมก็จะวน loop ตรวจสอบตลอดเวลานะฮะตอนแรกคนยิ้มคนหน้าบึ้งคนยิ้มคนหน้าบึ้งพอมีการกดปุ่มเมื่อไรปั๊บก็จะแสดงเลข1ออกมานะถ้าไม่มีการกดปุ่ม นะครับก็จะเป็นคนยิ้มคนหน้าบึ้งตลอดเวลาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ ใช้ในการ เขียนโปรแกรมตรวจสอบการต่อวงจรสวิตช์เข้ากับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ลองดูนะครับไม่ยากนะฮะ แต่ถ้ามีการกดสวิตช์ขึ้นมาจะให้เกิดเหตุการณ์อะไรนะครับคำสั่งต่างๆก็อยู่ในนี้นะครับ หรืออาจจะเขียนเป็นโปรแกรมย่อยก็ได้นะครับทำได้หลายอย่าง ยังไงลองเอาตัวอย่างนะครับ การกดสวิตช์นี้นะครับ ไปเชื่อมต่อกับอาจจะเป็นหลอด LED ก็ได้นะฮะ บอกว่าถ้ากดไฟวิ่งนะครับ ถ้ากดสวิตช์ปั๊บให้เกิดไฟวิ่งตามรูปแบบที่กำหนด ลองประยุกต์ดูนะครับ ไม่ยากครับ